นี้นะคะจะนำไปส่งต่อกับจังหวัดลำดับต่อไปนะคะสำหรับ หน้าพระบรมฉายาลักษณ์และถวายความเคารพ ต่อหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวตามลำดับค่ะ มีส่วนร่วมในการแสดงออกถึงความจงรักภักดี ลำดับต่อไปค่ะท่านประธาน
กรกฎาคม 2567 และแสดงความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณา
ตามลำดับค่ะ ลำดับต่อไปค่ะก็จะเป็นการเชิญธงของหัวหน้าส่วนราชการในจังหวัดกระบี่ทั้ง ก็จะเป็นการเคลื่อนย้ายนะคะจากนั้นท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเส้นทางนะคะก็จะมีพี่น้องประชาชนค่ะทั้งจากอำเภอลำทับนะคะโดยจะขึ้นรถบริเวณ ลำดับต่อไปค่ะขอเรียนเชิญท่านผู้ว่า ก็ถือได้ว่ามีศิลปะวัฒนธรรมค่ะ การแสดงมโนราที่มีความงดงาม